ภูมิจิตของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เวลาที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฝึกอบรมเรื่องจิตใจมาเป็นอย่างดี ภูมิจิตก็จะมีความละเอียดแตกต่างกันออกไป ก็ลองสังเกตดู บุคคลบางคนเป็นคนที่โกรธง่ายโมโหง่าย นั่นเพราะอะไรล่ะ เพราะว่า เขาเป็นผู้ที่มีภูมิจิตที่ได้รับการฝึกมาน้อย บุคคลบางคนเป็นผู้โกรธยาก ไม่โมโห แต่เป็นคนใจเย็นมีเหตุผล นั่นเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะจิตไง มันไม่ใช่ที่ร่างกาย ร่างกายเนี่ยมันเป็นแค่องค์ประกอบอย่างหนึ่งเท่านั้น ที่แสดงออกมาให้เห็นเป็นรูปร่าง แต่ภายในของมนุษย์จริงๆเนี่ยมันคือจิตใจ จิตใจเนี่ยบางครั้งก็เรียกว่าสมองก็ทำงานร่วมกันแต่จริงแล้วนะ คำว่าจิตกับสมองเนี่ยเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน สมองมันเป็นวัตถุ ซึ่งมีอามีหน้าที่ในการจดจำเรื่องราวในโลกนี้ แล้วก็ทำหน้าที่ในการที่จะคำนวณสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ที่จะใช้ในโลกนี้ แต่เรื่องของจิตใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะใช้หลักคุณธรรม หลักมโนธรรม ที่ต้องฝึกฝน ต้องอบรม ต้องพัฒนาเข้าไป โดยเฉพาะคนที่พัฒนาอบรมจิตใจได้เป็นอย่างดีแล้ว เขาก็จะเป็นคนที่ใจเย็น ใจสุขุมไม่ใจร้อน นี่แหละคือลักษณะของจิตใจ การที่พูดแบบนี้ก็เพื่อให้เห็นว่า บุคคลที่เรียกว่าจะ เป็นผู้ที่ไปบังเกิดบนสวรรค์ได้ หรือบังเกิดในภพภูมิที่เรียกว่าสวรรค์ได้นั้น จะต้องเป็นบุคคลที่มีจิตใจเย็น สั่งสมบุญมาพอสมควร เพราะจิตก่อนตายเนี่ยก็จะเป็นจิตที่หน่วงหาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความจริงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจิตก่อนตายเท่านั้น จิตที่กำลังมีชีวิตอยู่นี่แหละ มันก็หน่วงหาคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ ในขณะที่คิดเนี่ยมันก็คิดมากมาย ความคิดที่มีเป็นจำนวนมากเนี่ยบางทีก็อาจจะนำความคิดที่สับสนมาได้เหมือนกัน แต่ว่าจิตที่สะสมความดีสะสมเรื่องการฝึกอบรม สะสมเรื่องบุญมาเนี่ยก็จะคิดแต่เรื่องนั้นเรื่องที่เป็นบุญนั้น เมื่อคิดแต่เรื่องที่เป็นบุญก็จะไปเกิดในภพภูมิที่ดีตามความละเอียดของความคิดของการฝึกฝนนั้น เมื่อเรารู้ธรรมะที่เป็นสิ่งที่ดีงาม เราก็ประพฤติปฏิบัติ เช่นเรื่องของความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่ เรื่องของความอดทนอดกลั้น เรื่องของความเพียร เรื่องของความขยัน เรื่องของความเสียสละ เรื่องของการให้อภัย เรื่องของความมีเมตตาเนี่ยเป็นธรรมะที่เป็นเรื่องที่ดี ธรรมะที่เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่จะทำให้ชีวิตตกต่ำ เช่น เรื่องของการ เกียจคร้านในการทำการงาน เรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มันมีเป็นจำนวนมากนะ ยกเป็นตัวอย่างให้ฟังว่าอะไรมันควรไม่ควร แต่จริงๆนะไอ้เรื่องควรไม่ควรเนี่ย บางครั้งเราไม่ได้อ่าน ไม่ต้องไม่จำเป็นว่าจะต้องอ่านจากคัมภีร์ที่เป็นคัมภีร์ทางศาสนาก็ได้ อืมมาโดยทั่วไปแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ถูกสอนในสังคมอยู่แล้ว ในหลักสูตรหรือในเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องหลักสูตรหรือที่ยินได้ยินได้ฟังในสังคมเนี่ยเรื่องที่ดีก็จะถูกบอกกันว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีอ่าเรื่องที่ไม่ดีเขาจะมีการบอกว่าอย่างนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีแล้วก็จะมีคำมีนิยามคำชมว่าเออถ้าคนทำอย่างนี้เป็นคนดีแต่คนทำอย่างอย่างนี้เป็นคนไม่ดีแล้วก็ต้องปรับปรุงแก้ไขแบบไหนที่ดีแล้วก็ทำ ทำสืบต่อไปรักษาเอาไว้อย่างเนี้ย ก็จะมีการพูดกันมีการบอกกันซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้หลักศาสนาเข้ามาเป็นตัวสอนก็ได้เพราะว่าในสังคมก็มีแต่เรื่องของจิตใจเนี่ย เรื่องของจิตใจเนี่ยที่หลักศาสนาเข้ามาช่วยได้มากเพราะจิตใจที่ฝึกดีมันจะต้องเป็นจิตใจที่ทันต่ออารมณ์ที่เข้ามาซึ่งมันจะต้องเร็วกว่าไวกว่า อารมณ์ที่เข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ยมันมีสองอย่างมีอารมณ์ที่เป็นทั้งฝ่ายชอบ ถ้าสิ่งใดที่ถูกต้องตรงกับความรู้สึกของตนเองก็รู้สึกชอบแล้วก็มีอารมณ์ที่ไม่ชอบก็คือสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องไม่ตรงอารมณ์ไม่ตรงความรู้สึกของตนเองก็รู้สึกไม่ชอบ <laughs> แบบนี้คนรู้สึกก็ก็แล้วในโลกนี้ก็จะเป็นแบบนี้เมื่อเป็นลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการเป็นเหมือนกับว่าแยกออกกันเป็นพวกถ้าชอบแบบเดียวกันก็มักจะไปแบบเดียวกัน ชอบคนชอบไม่ชอบแบบเดียวกันก็ไปแบบเดียวกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งตรงนี้บางครั้งในบางมุมเนี่ยที่เป็นเรื่องของส่วนรวม ก็จะต้องละทิ้งเรื่องเหล่านี้ไปเสียให้หมดเพราะถ้าเอาความชอบไม่ชอบเนี่ยบางครั้ง ส่วนรวมก็พังพินาศส่วนรวมก็ไม่ประสบความสำเร็จมามากมายแล้วเหมือนกันอันนี้มันจึงต้องละทิ้งอะไรที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วรู้สึกอึดอัดขัดเคืองใจไม่ชอบ ก็ให้ทำความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาบางครั้งมันก็จะต้องได้สิ่งที่เราไม่ชอบเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะได้สิ่งที่ชอบเสมอไปหรือบางทีเราอาจจะอยากได้ในสิ่งที่เราชอบแล้วก็เราก็บอกว่าเนี่ยฉันอยากได้ในสิ่งที่ฉันชอบแต่บางครั้งเราก็ต้องทำความเข้าใจว่าเออไอสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราจะเอาเป็นของตนเสียทุกอย่างก็ไม่ได้เพราะในโลกนี้มันมีคนที่มีความแตกต่างหลากหลายทำความเข้าใจกันไปอย่างเนี้ยชีวิตก็จะอยู่ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข